ตัวนี้ก็เป็นหลักการทำงานนะครับของตัว กระบะนะครับ ขนถ่ายข้าวนะครับก็จะมีตัวกระบะที่เราใช้รองรับข้าวนะครับ ตัวนี้ปริมาณก็จะใส่ได้อยู่ประมาณหนึ่งตันนะครับ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมนะครับแล้วก็จะมีชุดท่อส่งนะครับด้านล่างนี้ชุดท่อส่งด้านล่างนี้ก็จะเป็นแบบ เกลียวสปริงนะครับ หมุนส่งผ่านนะครับ ตัวข้าวเปลือกมานะครับ นะครับระบบ ข้อดีของตัวนี้คือไม่ทำให้ข้าวเกิดความเสียหายนะครับ ไม่ทำให้มันมันจะ ค่อนข้างเซฟกว่าไอ้พวกที่เป็นสกรูเกลียวนะครับ เป็นเกลียวแล้วก็ปั่นออกมานะครับ ชุดนี้ แล้วก็มาถ่ายลงยัง ตู้อบข้าวนะครับ อัตราการไหลก็อยู่ที่ประมาณ สามตันนะครับต่อชั่วโมงนะครับ ก็ยังสามารถ ปรับแต่งนะครับตัวลิ้นปล่อยข้าวตอนนี้เราปรับไว้ที่ครึ่งเดียวนะครับ เพราะว่าให้มันสัมพันธ์กับการป้อนของตัวตู้อบนะข้าวนะครับ ซึ่งยังมีสกรูเกลียววิ่งอยู่ ตอนนี้เรากำลังเติมข้าวอยู่นะครับ เครื่องตัวนี้เราก็ นำมาทดสอบนะครับแล้วก็ เอ่อ จะเอาไว้ที่ศูนย์นะครับที่ศูนย์เอ่อศูนย์นี้เป็นศูนย์ นวัตกรรมนะครับการอบแห้งทางวิศวกรรมนะครับการเกษตรนะครับของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ยาเขตกำแพงแสนนะครับ นี่นะครับทางร้านก็มา ประยุกต์แปลงนะครับเป็นไฟ สองร้อยยี่สิบโวลต์บ้านเรานะครับเสียบปลั๊กธรรมดาใช้งานได้เลยนะครับ ข้อดีของตัวถังรุ่นนี้ก็คือสามารถปรับ องศานะครับหันตามทิศทางของท่อได้เลยนะครับ